ก่อนหน้านี้ค่ะพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยนะคะออกมาโพสต์ Facebook เดือดกลางโซเชียลเลยค่ะเนี่ยบอกว่าหน้าตัวเมียสวะสังคมล่าสุดก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่าเรื่องราวนี้คืออะไรยังไงกันแน่ค่ะแน่นอนค่ะว่าเมื่อคืนของวันที่ 7 มกราคม 2567 นะคะหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาออกมาโพสต์ Facebook ค่ะบอกว่าระยำใจจริงๆหลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอทางด้านอารมณ์และความคิดให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริงเพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีของตัวเองมึงมาไอคนไร้ค่าสวะสังคมหน้าตัวเมียชิปล่าสุดค่ะก็คือเมื่อวานวันที่ 8 มกราคม 2567 คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ออกมาเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงประเด็นที่ออกมาโพสต์เดือดนะคะว่ามันไม่มีอะไรเลยโพสต์ลอยๆไปแบบนั้นแหละเอาเป็นว่าไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครเรื่องอะไรผมได้รับข้อมูลบางอย่างมาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้แล้วก็มีหลักฐานที่ชัดเจนในเรื่องบางเรื่องผมจึงโพสต์ลอยๆออกไปไม่ได้หมายถึงใครอะไรทั้งนั้นแหละไม่ได้มีอะไรตามนั้นอ่ะไว้มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวรู้กันแต่ที่ลงไปเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรยังไงหรอกมันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมกับน้องคนหนึ่งซึ่งเหมือนถูกชักจูงในยามที่เขารู้สึกกำลังท้อแท้กำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างเหมือนสมมติว่าน้องขับรถไปเนาะรถเสียศูนย์แล้วปรากฏว่าไปเจอสองคนที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วบอกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นช่างซ่อมนะซ่อมได้ถึงเวลาแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่ช่างหรอกแต่ว่าไปซ่อมให้เขากลายเป็นว่าพอน้องขับรถไปก็ไปกันใหญ่รถน่ะชนเหมือนบาดเจ็บสาหัสแต่ไอ้สองคนนั้นน่ะลอยตัวนี่เขาก็พูดเปรยๆประมาณนี้นะคะไว้วันหลังเนี่ยจะมาเล่านิทานให้ฟังสนุกสนุกเรื่องนี้สนุก พูดแล้วหลักฐานในมือมันสั่นโอ้โหถ้าไม่มีหลักฐานผมไม่กล้าโพสต์เอาแบบนี้ดีกว่าซึ่งคุณหนุ่มก็ออกมาบอกแบบนี้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรคงต้องรอติดตามมาต่อไปค่ะ